นะคะของปลูกหนึ่งวันนะคะก็หลังจากว่าเป็นกิจกรรมของเด็กๆนะคะ
มาเร็ว
แล้วก็
ซื้อคูปองแล้วก็ไป
จะรบกวนที่ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
อ่าจีนี่ตักขายยัง
นะคะอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรน้อยของเรานะ ที่ด้านหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรน้อยของเรานะคะเดี๋ยวเราให้ยนต์ชมกัน สักนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวให้น้องๆถอยไปด้านหลังนิดนึงดีไหมคะคุณไกด์อ่ะเด็กๆคะคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วตามคุณอามาถอยหลังมาเร็ว อ่า ถอยมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ลูกมาเร็ว โอ้ยค่ะ พาคนแค้มานี่ลูกมาหานางฟ้านี่แล้ว ค่ะเพื่อเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเรานะคะ
ณ ขณะนี้ การจัดกิจกรรมอนุบาลหรรษาในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนและเด็กๆได้ทุกคน
นะคะ
เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ไม่กล้าจัดเต็ม เราก็
มีหางด้วยนะคะ
นิดนึง แล้วก็นิดนึงนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ก็ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้ขออภัยด้วยคุณครูของครูบึ้งทั้งหลายนี่ไม่ค่อยจะเต็มกันเท่าไหร่วันนี้รอวันนี้มานานมากนะคะวันนี้คอนเซ็ปต์ของเราเป็นแฟนตาซีนะคะดังนั้นสิ่งที่พวกเราชาวโสมาภาจัดคือเราตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญกับเด็กๆนะคะจะเห็นว่าวันนี้
ค่ะอ่านางแบบ พิธีกรน้อยกับหลังหันลูกกับหลังหันอ่า อ่า อ่า เอาเลยค่ะ โอ้เต็มไปหมดไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะพิธีกร สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็ไปขายส้มตำด้วยนะคะ เจ้าหญิงทั้งหลายค่ะซุ้มยังว่างนะคะ โอเค
My name is Bunyaon Udom Sathan, I E P student of class B one. We are your host for the first part of the show. We have six shows for you.
Let's Children Dance Club will perform Delight. Next to kindergarten student will dance in the tune of เพลงคาถา Kindergarten class one stop one the delight you with a dance the delight you with a dance from the world Mickey Mouse or next show dance will performed by kindergarten class one stop two. The music is from the Batman movie, The Loving Numbers of the Wallet Club will perform Fearless. Hello, my name is Thiradon Bunthong Lek I E P, student of class three stop one. Last but not the least is kindergarten class one stop three. Performing a song from the cartoon Aladdin. Let's give them a big round of applause. I hope that the six show were fun and entertaining for everyone here. A big round of applause for our performer.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิสุการคงเกียรติ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ วันนี้หนูรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงแรก หนูขอแจ้งรายการ การแสดงในช่วงที่หนึ่งนะคะ การแสดงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชุดรำใจรักของชมรมนาฏศิลป์ สอง ชุดเพลงคาถาของน้องเตรียมอนุบาล สาม ชุดเพลงประกอบการ์ตูนมิกกี้เมาส์ของน้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง สี่ ชุดเพลงมนุษย์ค้างคาวของน้องอนุบาลหนึ่งทับสอง ห้า ชุดเพลง ชุดเพลงชุดการแสดงของชมรมบัลเล่ต์ หก ชุดเพลงประกอบการ์ตูนอลาดินของน้องอนุบาลหนึ่งทับสาม หนูหวังว่าการแสดงทั้งห้าทั้งทั้งหกชุดจะให้คว ความสนุกสนานและความบันเทิงแก่ทุกท่านนะคะ และหนูขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงทั้งหกชุดนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การแสดงชุดแรกของเรานะครับก็จะเป็นการแสดงของชมรมนาฏศิลป์นะครับ
ค่ะ
การแสดงชื่อชุดว่ารำไตรรัตน์นะครับ ของชมรมนาฏศิลป์นักเรียนอนุบาลสองถึงอนุบาลสามนะครับ
ค่ะแต่น้องๆบัลเล่การเรียนบัลเล่นี่นอกจากมีสมาธิแล้วยังบุคลิกดีนะคะท่านคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะคะที่ห้องหน่วยการเราเปิดทุกปีตั้งแต่อนุบาลยันประถมเลยนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงร่วมกับกิจกรรมต่างๆนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็อาจจะส่งเข้าประกวดในกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้รับรางวัลมามากมายนะครับ
ค่ะ อ่าทั้งหมดตรงโอ้ด้านหลังตรงข้างหน้าบอกว่าเอ๊ะคุณครูหนูนั่งจะตรงได้ไงนั่งแบบตรงๆนะคะอ่าพร้อมแล้วเชิญค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับชมรมบัลเล่ของน้องอนุบาลหน่อยนะคะชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวไปหาคุณครู ทั้งน้องนักเรียนที่มีบุตรหลานนะคะที่จะเข้าสู่วัยเรียนแล้วก็สามารถจะสอบถามกิจกรรมต่างๆได้ที่ห้องอำนวยการของเรานะคะ ค่ะ นะคะแล้วค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะกิจกรรมของเรานะคะก็คือกิจกรรมของเรา
เพลงของคุณเทวรัตน์ตำบลบ้านทองนะครับ เสียงเรียกร้องขนาดไหนนะครับ
อ๋อด้านหลังบอกว่าโพสยังไม่พร้อมนะคะความพร้อมมากขึ้นนะคะการจัดเวทีก็จะเร็วขึ้นนะคะเห็นไหมคะเด็กๆของเรามีพัฒนาการตามลำดับขั้นนะคะอ่ะพร้อมแล้ว
ใช่ครับผม
วันนี้สวยผิดปกตินะคะลูกๆจำแทบไม่ได้นะคะ ด้านด้านในเวทีของเรานะคะซื้อหาไว้นะคะเอาเก็บไว้ที่ ห้องทำงานคุณพ่อคุณแม่หรือห้องทำการบ้านลูกๆนะคะได้อ่านเป็นความรู้ไปนะคะน้องอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอ่านยังไม่ได้ก็ดูรูปภาพไปก่อนคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังก็ได้ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการ
แล้วก็จะมีเกมอีกมากมายนะครับอ่า
ใช่ค่ะวันนี้
บีบไข่หยอดวงล้อมหัศจรรย์นะ
บีบไข่ยัง ไข่ยังแตกไม่หมดเลยนะคะไฟครูสมนึกบอกมาว่าบีบไข่นะคะ
อ่านักแสดงพร้อม
ด้วยค่ะ เจ้าหญิงสวยงามตอนนี้กำลังแอบอยู่นะคะ เขามีท่าของเขานะคะเขา
ครับอ่าจัดแถวนะครับ
ไปหมู่นะคะโรงอาหารนะคะ
อ่าผู้ปกครองไปเดินถ่ายรูปหมู่ที่บริเวณโรงอาหารได้เลยนะครับ
น่ารักมากๆค่ะ ค่ะโฉมงามจริงๆเจ้าชายแต่ว่าไม่ใช่เจ้าชายอสูรนะลูกเป็นเจ้าชายสุดหล่อใช่ไหมคะ หนูจะเอาตัวไหนดีนะคะ <laughs> ไม่
ต่อไปนะครับ
อ่าต่อไปนะคะ เราจะแจกให้น้องอีกสามสามผู้โชคดีเนี่ยค่ะคนหนึ่งอ๋อมากับพี่นะคะโอเคค่ะพี่ตื่นเต้นมากวิ่งมาก่อนน้องเลยนะคะ วันนี้น่ารักนะอ่ะ สองท่านสองคนเหลืออีกหนึ่งผู้โชคดีอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ของน้อง อนุบาล
อุ๊ยน่ารักจังเลย แกะมาจากแคตตาล็อกเลยนะคะ
ใช่ครับโอ้โหแต่ละคนนี้ เหมือนพี่เบิร์ดมากเลยนะครับ อ่า
อ่าเด็กๆจัดแถวเองใช่ไหมคะเป็นพี่อนุบาลสามแล้วปีหน้าก็ขึ้นปหนึ่งแล้ววันนี้แสดงให้เต็มที่นะลูกนะพร้อมแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รอนานจนเชือกรองเท้าหลุดเลยนะคะอ่ะพร้อมแล้วเพลงมาเลยค่ะ พี่เบิร์ดมาเองเลย
ดูภาพเปิดตัวซะก่อนครับคุณธนา รับรองอลังการแน่นอนครับ
เต้นท่าไหนเราไม่ว่านะคะแต่ว่าอย่าเลยเวทีลงไปนะคะ โอ้ นี่พี่อนุบาลสามของเรานะ ไม่ต้องให้คุณครูจัดแถวเลย เด็กๆมีความพร้อมนะคะ
Where life is no longer bland, colors as bright as the sun. Taking a bite out of life adventure, kaleidoscoping for years. Changing the world with your friends, how to build harmonic frontiers. The word says, away you'll go, away you'll race. All go back in time and space through the power of music and your imagination. You can go any place, away you'll go, away you'll race.
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ่าน่ารักมากเลยนะครับอ่า
น่ารักมากๆนะคะ
นี่เปิดตัวมาก็สวยถ้าจบยิ่งสวยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
น้องแอลหันหน้าไปทางนี้
ช่วยคนเธอมาไม่ไกล
เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุข
อยู่อย่างพอเพียงไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สู้ ที่แท้ในชีวิตคน จะพ้นเจอได้ไม่ไกล อยู่อย่างไรก็คงจะเพียงพอ
ปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ลูกๆของเราน่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นงานไปไม่ได้ในวันนี้นะคะขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกทุกท่านเลยนะคะ รวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายนะคะ อ่าปรบมือสูงๆลูก
สองที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงได้เรือตัวอย่างมี เพียงไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขที่แท้ในชีวิตคน ที่พ้นเจอได้ไม่ไกล ใจก็ควรจะเพียงพอ
แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
ค่ะ หรือว่ามีข้อเสนอแนะอันใดนะคะ สามารถเขียนส่งได้นะคะที่คุณครูทุกทุกท่านในวันนี้เลยนะคะ ทุกข้อเสนอแนะของท่านผู้ปกครองนะคะ เราจะเอามาปรับปรุงในปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอเชิญคุณครูด้านหน้าประตูทางเข้านะคะ ส่งผู้ปกครองด้วยนะคะ คุณครูอนุบาล คุณครูประถมทุกๆท่านนะคะ